สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้มาหลบมุม ยิ้มคุ้มเก่าเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะต้นบัก ขี้ตูต้นชะอม ฟังทางนั้นสิเป็น บ้านเยวันนะคะพี่น้องค่ะฟังทางนี้เป็น ดาดฟ้าของเพื่อนบ้าน แต่ว่ายายวันก็มาปลูก พืชผักสวนครัวไว้กินให้เพิ่นกินน้ำล่ะค่ะพี่น้องค่ะกินน้ำกัน วันนี้ ฝนมาตกเมื่อวานนี้ฝนตก มื้อนี้ ที่มานั่งอยู่จั่งซี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของ สิมีเด่น ล่าง หางเดียว แล้วก็มี เด่นบนบนล่าง เอามาให้เบิ่งสองสูตรสองแบบสองแนวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันหนึ่งเนี่ยสิเลขสี่หางมาได้ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็เลขหางเดียว ล่าง แต่ว่าสูตร มันมีไอ้สองสูตรเลขวิ่งค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เลยเอามาจับกันเบิ่งมันได้มาคนละตัวอันหนึ่งสูตรหนึ่งได้วิ่งหนึ่ง ตัวหนึ่งอีกสูตรหนึ่งได้วิ่งตัวหนึ่งก็เลย นำมาจับกันให้เป็นเลขล่างหางเดียวนะพี่น้องเนาะ บอกไว้ก่อนนะคะว่า ยายวันบ่แม่นผู้พิเศษ ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้า ตาม สถิติที่ทำมา ทำมามันเข้าก็เลยมาจับคู่กันให้เพื่อนๆเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันกับพี่น้องค่ะ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 ปี 64 เนาะค่ะ แดดดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเด่นล่างนะคะพี่น้องค่ะเด่นล่างหางเดียว 65 56 65 56ซื้อกลับนำเด้อพี่น้องเด้อ กะ 65 56เน้นล่างกันบนค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้ก็เป็นสูตรค่ะพี่น้องค่ะ สูตรที่ทำมางวดที่แล้วมันออก261เนาะค่ะกับ96นำมาบวกกันค่ะพี่น้องค่ะบวกกันได้ สูตรนี้บวกกันได้5สูตรนี้บวกกันได้6ก็เลยจับ คู่เลขตัวเดียว5665เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเป็นพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เยวันนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลขเด่นล่างหางเดียวค่ะ ย้ำว่า บ่เป็นผู้วิเศษบ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดค่ะพี่น้องค่ะ ทำได้เฮ็ดได้ก็เลยนำมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ งวดที่แล้วเฮ็ดได้ 91 มันออก 61 <laughs> ตีลังกากลับเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขอ่างน้ำมนต์นี่ เดี๋ยวยายวันเข้าไปเบิ่งก่อนว่า แต่ว่าวัดน่ะเพิ่นเปิดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ วัดน่ะอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรเนาะค่ะ วัดน่ะมันเปิดอยู่ แต่ว่ามันอยู่ข้ามเขต อ่างน้ำมนต์น่ะอยู่อยุธยา ตัวยายวันน่ะอยู่กรุงเทพฯ เป็นพื้นที่สีแดง ยายวันน่ะออกจากกรุงเทพฯได้บ่นั่นล่ะ เดี๋ยวสิไปสืบก่อนว่าไปได้บ่ ถ้าไปได้ก็สิไปถ่ายมาให้มาฝาก ถ้าบ่ได้ก็สิไปขอพ่อใหญ่อยู่อ่างนั่นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอารูปอ่างมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ต่อไปเป็นเลข <coughs> อันนี้บนล่างเนาะค่ะ เด่นบนเด่นล่าง มาได้ทั้งบนทั้งล่าง 94 04 14 แล้วก็ 54 เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อค่ะเด้อ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัดต่อแล้ว แต่ว่ามัน แอปตัดต่อของยายวันมันมีปัญหาค่ะ โทรศัพท์มันฮ้างค่ะ <laughs> โทรศัพท์ฮ้าง มันก็เลยตัดแล้ว แต่ว่ามันโหลดออกจากแอปบ่ได้ เบิดมื้อก็บ่ได้ ต้องรออีกมื้อหนึ่งจั่งเฮ็ดได้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าสิมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะค่ะนะ หวังว่าเพื่อนๆสิมักสิชอบเนาะค่ะ ฝากไว้เป็นกำลังแรงใจให้เพื่อนๆได้เบิ่งอีกสัก เห็นบ่คะพี่น้องคะ เห็นบ่คะ งวดประจำวันที่ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ประจำวันที่ 16 เดือน 8 ปี 64 ต้นบักพริกกะเพลี้ยขึ้นพี่น้องเอ้ย ทำจะได้ดี เพลี้ยขึ้นบักพริกค่ะ เดี๋ยวสิพาไปชมสวนเนาะค่ะบัดนี้ ต้นบักขี้ตูดค่ะ ต้นมะกรูด ให้เบิ่งต้นกะเพราค่ะพี่น้องค่ะ กะเพราขาว กะเพราแดง งามๆ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ข้อยคือบ่เห็น แดดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ข่า บักพริกมันขึ้นมา เบิ่งค่ะ เพลี้ย เพลี้ยหลายๆ ขอเพลี้ยออก ข้างหลังนี่เป็นชะอม ลุกกันนะปะ บักพริกข้อยกำลังเป็นหน่วยนี่ เห็นบ่ อันนี้พริกไอ้ขี้หนู ต้นหอมก็กำลังลงแปลงใหม่ อันนี้สุกแล้ว บักพริกแดงนี่สิเก็บไปใส่ป่นปลา ดอกบักอึกันบานเหลืองเออเฮออยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกบักอึ ต้นบักนาว บักหุ่ง บักหุ่งสองต้น ให้เบิ่งย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ก่อนสิปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เลขบนล่างนะคะพี่น้องเด้อ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนอันนี้เด่นล่างกันบนค่ะพี่น้องค่ะ เลขหางเดียว เอาไปเบิ่งไปชมกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ